สวัสดีครับ ประทับใจไทยแลนด์กับคุณกระแตสาวน้อยนักมวยเสียงดีกับความประทับใจในจังหวัด suphanburi กลับมาแล้วครับและวันนี้เราจะเดินทางไปถึงอำเภอสุดท้ายของจังหวัด suphanburi เรียกได้ว่าอยู่ตรงรอยต่อของจังหวัด suphanburi กับจังหวัดชัยนาทเลยทีเดียว และภารกิจของคุณกระแตวันนี้จะเป็นอะไรเราต้องเอาใจช่วยเธอกันหน่อยละครับ
แทนแทนแทน โอ้ยยาวเลยร้องเป็นทำนองลูกทุ่งเลยละกันนะคะ ที่สุดอำเภอเดิมบางอยู่ระหว่างอำเภอหันคาไม่ใช่อำเภอบางปลาม้าแต่ว่าต้องหาปลาม้าให้เจอจนได้เอ๊ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปหากันดีกว่าค่ะ
ปริศนาภารกิจของคุณกระแตดูเหมือนจะบอกพิกัดมาเรียบร้อยมีการเอ่ยชื่ออำเภอต่างๆมาอย่างชัดเจน อำเภอเดิมบางนางบวชเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัด suphanburi กับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของอำเภอเดิมบางนางบวชนี้ก็คือ Bung Chawark นี่แหละครับ เริ่มกันจากอุทยานผักพื้นบ้านเพื่อการยังชีพอันเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี ถัดไปอีกนิดก็เป็นสวนสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ให้เด็กได้ศึกษาชีวิตสัตว์กันอย่างเป็นธรรมชาติ และไฮไลท์ของ Bung Chawark แห่งนี้ก็คืออควาเรียมขนาดใหญ่ที่มีปลาชนิดต่างๆให้พวกเราได้ศึกษาชีวิตของปลาน้ำจืดกันเรียกได้ว่ามีกันครบเลยล่ะครับ
ว้าว เหมือนเหมือนอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวใหญ่มากเลย ปลาเนื้ออ่อน ปลากดหางแดงอเมซอนว้า ปลาจระเข้ปลากดแก้ว ปลา อุ้ยนึกว่าปลาม้าปลาบ้า ปลาบ้า <laughs> นี่ไง เจอแล้วค่ะ ปลามาที่เราตามหาอยู่นั่นเองนะคะหนูสามารถไขปริศนาสุภาษิตได้แล้วนะคะ ถึงไม่ใช่อำเภอบางปลาม้าแต่ก็จะหาปลาม้าจนเจอ <laughs> เจอแล้วค่ะปลาม้า เขาบอกว่าฟังเสียงปลาม้าให้กดปุ่ม อุ้ย เดี๋ยวเราฟังอีกทีฟังอีกที อุ้ยเออมันอ้าปาก
ใกล้ๆกันนั้นก็มีบ่อจระเข้ที่มีการเลี้ยงจระเข้นานาขนาดเรียกได้ว่ามาที่เดียวก็ได้เพลิดเพลินไปเลยล่ะครับ การเดินทางมา Bung Chawark นี้สามารถเดินทางได้โดยระยะทางจากกรุงเทพถึง Bung Chawark ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรพอถึงสามแยกไฟแดงเข้าตลาดท่าช้างให้ตรงไปทางจังหวัดชัยนาทอีกประมาณแปดกิโลเมตรจะมีป้ายซ้ายมือไป Bung Chawark อีกประมาณสี่กิโลเมตร หนึ่งวันกับการเดินทางของคุณกระแตทำเอาสาวลำปางอย่างเธอประทับใจในเมือง suphanburi ไม่ใช่น้อยกับความสนุกสนานที่ Bung Chawark เฉลิมพระเกียรติแหล่งท่องเที่ยวขึ้นหน้าขึ้นตาของจังหวัด suphanburi พรุ่งนี้พบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ